จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ SawEsanBanthung เนาะค่ะ สิพาอ่อมกบค่ะ อ่อมกบใส่ผักกันตงเนาะค่ะ ผักกันตงแล้วก็ผักนานาชนิดจ้า อันนี้ก็คือต้นกันตงค่ะ เป็นผักพื้นบ้านเขาเนาะค่ะเนาะ ผักพื้นบ้านของคนอีสานเขาค่ะ นี่เนาะค่ะ อันนี้คือยอดกันตงนะจ้า แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเด้อค่ะ ผักนี่ลวกกินกับแจ่วก็แซ่บค่ะ จ้า นี่คือใบอีเลิศจ้า หรือใบชะพูที่เขาสิมาเก็บไปใส่อ่อมกบเนาะค่ะ ไปเป็นผักเนาะค่ะ เฮ็ดให้กบเขาสิเวลาอ่อมแล้วมันสิมีรสหอมเนาะค่ะ ใบอีเลิศค่ะ จ้า นี่จ้า ใบอีเลิศเนาะค่ะ หรือใบชะพูแล้วค่ะ จ้า นี่เนาะจ้า SawEsanBanthung ค่ะ มื้อนี้สิอ่อมกบ
เบิ่ง
จ้า เฮาสิอ่อมกบเนาะค่ะ เฮาต้องเผากบก่อน เพื่อว่าเฮาสิบ่ได้เอาหนังมันออก เฮาสิสับหนังไปพร้อมกันเลยจ้า
ว่าเขาบ่ไปเนาะ มันติดก็ได้ ติดก็ได้ ก็นั่นจะเก็บนะ ผู้พันนะ ป้าเอาเงินมาให้ผู้พันนั่น กูใจบักเตี้ยเตี้ยคันกูบ่ได้เงิน ป้าเอาเงินมาให้ผู้เนาะ
หาว่าเด้อ
แม่นเลย มุนตัวนี้ก็พอแล้ว
โอ้ ค่ะ มันแซ่บ
ป้าฝานก็แซ่บดอก ก็เบิดดอก
ก็จะมาใส่กูเด้อ
แซ่บก็เบิดดอกไว้แล้วนั่นน่ะ ตามเท่าไหร่ก็พอแล้วว่า
ใครห่างๆ จังน่ะ
เจ้าพอละ
เอาบอกกูบ่กิน กูกินกูบ่ไหลก็ดอกก็เดียว
โอ้ บ่ทันหาเนาะ
อ๋อ ก็เนี้ยกิน
นี่ก็เครื่องปรุงเนาะค่ะ เฮาตำพริกกระเทียมตะไคร้เนาะค่ะ ใส่กัน เครื่องหอมค่ะ
ค่ะ แต่ใบมะกรูดนะ
จ้ะ สิมีมาอยู่ค่ะ ใบมะกรูด แต่ก็สิมาใส่ตำ SawEsanBanthung จ้า SawEsanBanthung ตำพริก
อันมันเป็นเครื่องปรุงอ่อมกบนะคะ อ่อมกบ
จ้า
ใส่ผักชีแล้วก็
แล้วโขลกเบาๆ จักหน่อยกัน หัวหอมแดงก็สิใส่ มันจังหอม สิได้บ่คาว
กินข้าวต้ม
เออหาผู้บ่าวน่ะ น้ำแรงก็มาหาไปกินข้าวต้ม
โอ้ ผักหลาย
จ้าอันนี้ก็คือเคียงใส่ขัวกบอ่อมกบเฮานี่ล่ะมีหมักพริกมีตะไคร้ใบมะกรูดนิดหน่อยก็มีกระเทียมน้ำแน่ผักขาวไป ตำให้มันละเอียดจักหน่อย มันจะบ่เป็นคางหยัง
จั่งสิบ่คาวเนาะจ้า
จ้ามันจะบ่คาว
จ้า
เครื่องในมัน
จ้าเมื่อเราเผากบแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็สิมาสับค่ะ เอาเครื่องในมันออก จ้า มาล้างเครื่องใน พวกไส้พวกไข่มันเนาะจ้า
ล้างใส่น้ำไว้ล้าง
จ้า เมื่อเราเผากบแล้วค่ะเนาะเราก็มาสับ สับเพื่อเราสิเตรียมอีกขั้นตอนต่อไปเราก็สิได้อ่อมเนาะค่ะสิได้เอาไปใส่หม้ออ่อมหม้อเตรียมเครื่องปรุง ปรุงรสชาติ
เขาเป็นอย่างอีเบียว
ขั้นตอนต่อมาเนาะค่ะเนาะเราสับกบแล้วเราก็สิใส่พริกเลยจ้า ใส่พริกที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะตำพริกตะไคร้ใบมะกรูด
ผมพูดว่าซื้อมาได้แบบอ่ะ
อืม
หูแล้ว
เวลาขัวไม่ค่อยจะได้
อย่าใส่พร้อม ไปรูปรถ
แม่นบ่
มันก็เผ็ดอ่ะ
แอน
จ้าใส่เกลือนะคะใส่ ผงปรุงรสจ้า
บ่แม่นบ้านเจ้าของเนาะแต่เงินคนไปลักเงินคนเนี่ยบ่แม่นบ้านเจ้าของเองหาเห็นอยู่
แม่โอ้ยมึงก็ได้เป็นยังกี่กระมวย
ดี
อืม
อีกขโมยมันเอาแต่มันก็หินมาลิ้น
มึงรู้กี่กระมวยเด้อ ตอบก่อนนะ
จ้าอันนี้เราสิอ่อมใส่มะเขือเนาะค่ะ มะเขือ ใบผักกันตง
ผมก้อย
จ้า
กาแฟกูให้เบิดเงินเหรียญก็บ่ออกว่าสิไปซื้อกาแฟอยู่ จ้ะ
จ้าอันนี้ก็เป็นผักที่เขาสิใส่อ่อมเนาะค่ะมีผักอีหยังแน่เนาะจ้ะนี่ ผัก
นี่มะเขือ
ผักเขียผักเขียผักกันตงเนาะจ้า
ตรง
นี่คือผักเขียผักกันตง
หอม
ชีลาวจ้าชีลาว ผักกาด จ้าอันนี้ก็เป็นผักที่เขาสิเตรียมใส่อ่อมเนาะค่ะ
แอมมันตาคือบอก
อ่อมกบ
นั่นเป็น ไปไม่ได้ โอ้พวกแบบ
เอาขั่วพริกเนาะค่ะขั่วพริกใส่กบให้มันหอมก่อน
มะกอกแกงมันดำขึ้นมาแซ่บ
ดังๆเนี่ย
เขาก็สิขั่วนะจ๊ะส่วนใส่ที่บักเขือที่มันสุกง่ายๆมีบักเขือมีเครื่องที่เขาตำไว้ก็มีพริก หอมแดงตะไคร้ ใบมะกรูด
ยังไงบ้าง
เขาก็เอาน้ำปลาร้าหยอดให้มันนัวเข้ากันกับเครื่องปรุงรส ขั่วสมคะนี้ว่าให้บักเขือมันเปลี่ยนสีเขาก็ค่อยสิเอาน้ำใส่นะจ๊ะ
เอาไปทำงานที่นั่นเกิดกันเป็น
ที่สาเหตุที่เขาใส่พริกหลายๆเพราะว่าให้มันตัดขาว มันค่อยสิบ่ขาวเขาก็ใส่กระเทียม และเครื่องปรุงนำ
ไม่ได้ซื้อใส่เอาใส่เอา
นี่มันจะแซ่บเลยเนี่ย
เพิ่นน้อย
เรื่องนี่
นี่น้ำยาลูกพันธุ์นั่นแหละนี่หนองอ้อยกระล่ำมา แล้วก็ได้ตาก
เอาน้ำใส่ถ้วยหม้อแกงนะ
ในอุ้มนะมัน
เขาก็สิเอาน้ำ ใส่หม้อแกงนะจ๊ะเพราะว่าเขือมันเปลี่ยนสีไปแล้ว
ค่ะ
ลวกไปกวก
ตั้งทิ้งไว้ให้มันเดือดมันว่าปะนี่
เขาก็สิเพิ่มน้ำปลาร้าลงไปบ่นัว
กวกโซเชียลเลย
อ่อม
บอกนี่ปลูกนะ ไว้ก็ไม่เดือดเลยปืนปอนน้ำไปด้วยนะ ทางนั้นมันเด็กอยู่แล้วนะ ใจคุณได้ได้ได้นะเราไปจากกระ
ก็สิเพิ่มน้ำปลาร้าลงไปนะจ๊ะเพื่อความนัวของมัน เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาใส่เพื่อขั่วซื่อ
ถ้าได้ซื้อไม่นี่ก็ปวดประเด็กก็เลย
ๆเนาะ ใส่สุดท้ายเนาะจ้ะมันก็สิมีใบชะพลู
จ้า
มีผักอีเลิศแล้วก็มียอดสมปอย มีต้นหอม มีผักกันตง ผักขี้ลาวจ้ะนี่แหละมีผักไตออม
จ้า ผักอ่อมที่เขาหาเก็บได้น้ำสวนแล้วเนาะค่ะเนาะ
สวนน้ำบ้าน เขาก็ที่ปลูกกันตงนี่เขาที่ปลูกตามหัวบ้านนะจ๊ะเนี่ยสมปอยคือกันจะสมปอย สมปอยนี่คือสมพอดี มะเขือก็สุกแล้ว
จ้า หม้อเดือดมะเขือสุกแล้วจ้า
แล้วก็จะเอาผักซุปนี่ใส่นะจ๊ะ
จ้า
ไปพร้อม โอเค ผักมันบักเขือมันแข็งนะ
ผมก็ไปเขาฝึกอะไรมาน้ำเต็มเลยนะ ทีเด้อมันเยี่ยวยากแล้วมึงกล้าพูดเป็นอย่างมันก็นั่งรถวะ ผมข้าถึงเข้า ไป ตั้งพวกเขาจะเขายากเลย น้ำขึ้นเลยนะปวดน้ำปวดไปถึง น้ำขึ้นก็ไปเขียนนั่นเขียนมา แต่กูไม่เหยียบรถเนาะ
เอายากเยี่ยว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 เนาะ
เมื่อบักเขือที่ผักมันสุกยากแต่เดือดสุกแล้วเนาะค่ะเนาะเขาก็สิใส่ผัก จ้า
เดี๋ยวใส่หลายอย่างเลยเนี้ยพวกนี้
จ้าใส่หลายๆอย่างจึงแซ่บค่ะอ่อมกบ
มันสิซิมันก็จะเป็นยังไงรุ่นของยอมเฮ็ดนะ
อืม
เอากันระบุข้างไว้เอาน้ำเอาฝาปิดเลยนะ มันนั่นเนี่ยกินเนี่ยแซ่บๆเด้อ
แม่กินหมดแล้ว
แซ่บ
หน่วยนึงแล้ว
ลากบ้านไปที่มัน
อ๋อสิไปรักรู้คนอื่นไปเอาย่างดี
เป็นอย่างมือต้นมะขามนะมันคือเพิ่มบังเดี๋ยวมัน
จ้าอันนี้เป็นผงนัวนะจ้าใส่เพื่อความแซ่บค่ะแพมเพื่อ แซ่บนัว
อ๋อตัวนี้จะตั้งเอง เราไม่รู้จะได้นะผมได้เรียกว่ามันเสียมันอย่างนี้
นี่จะว่าออกค้อนท้องไว้นี่นะ
อ่อมกบนะคะ
มันออกค้อนท้องลูกเลยนะ อะไรเนี่ย
จ้าอันนี้ก็อ่อมกบนะคะอ่อมกบสูตร SawEsanBanthung ค่ะเกษตรสับเรียบร้อยแล้วค่ะอุ้ยหอมด้วยค่ะ
ใส่แม่เห็นงานรู้ใส่
โอ้สาดเป็นดาบไม่ใกล้กินนะ